ถึงผิวกระจกผิวใสสุขภาพดีเบสตัวนี้คือของที่ต้องมีเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Browit by Nongchat Healthy Glass Skin Face and Body Base ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าทาได้ทั้งหน้าทั้งตัว ใช้ก่อนแต่งหน้าคือผิวฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีเลยค่ะ เนื้อเบสคือเนื้อลื่นมากทาแล้วผิวดูฟูขึ้นมาทันทีพลอยชอบตรงที่เขามี Moisture Complex ช่วยบำรุงผิวให้ดูอิ่มน้ำใช้แล้วแต่งหน้าต่อได้ง่ายไม่เป็นคราบเลยค่ะ นี่ค่ะพลอยจะลองทาผิวข้อมือให้ดูนะคะ ก็คือทาแล้วแบบฉ่ำมากเลยค่ะ หัวเขาเป็นหัวปั๊มนะคะ ใช้ง่ายมากเลย เดี๋ยวพลอยจะลองทาหน้าให้ดูกันค่ะ เนื้อเขาลื่นมากเลยนะคะ ของน้องฉัตรเนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ตัวงานคิ้วที่ดังมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้พลอยมีรีวิวอายไลเนอร์ด้วย อันนั้นก็ดีมากจริงๆ อันนี้นะคะ ลองทาฝั่งหนึ่งค่ะ ใช้แล้วคือผิวมันแบบฉ่ำมาก feel เหมือนผิวดีตั้งแต่เกิดเลยทุกคน เหมาะกับวันที่เร่งรีบอยากให้ผิวดูฉ่ำสวยฉ่ำสวยสุขภาพดีนะคะ แล้วราคาดีมากหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ อันนี้นะคะทาเสร็จแล้ว finish look คือผิวฉ่ำมาก แต่ว่ายังไม่จบค่ะพลอยอยากจะแต่งหน้าแบบ full ให้ดูค่ะว่าถ้าแต่งแบบเต็มแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะ finish look แต่งแบบผิวเต็มก็คือผิวเนี่ยมีความฉ่ำเครื่องสำอางติดดีลงดีมากเลยนะคะ ซึ่งถามว่าซื้อที่ไหนตอนนี้หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะ มีตามช่องทางออนไลน์ แล้วก็พลอยเนี่ยไปซื้อที่WATSONSนะคะ มีราคาดีมากเลย WATSONS เนี่ยพลอยแนะนำเลยค่ะ ลองไปหาซื้อกันนะคะ